สวัสดีทุกคนนะครับและนี่คือเกม ROV ในโหมด hook นะ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ hook ก็จะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะ ใครจะเล่นโหมดนี้ก็ต้องรออีกทีวันศุกร์นะครับ ตาแรกนี้ผมสุ่มได้ไดเรกนะ อ้าวโดนดึงแล้ววะ อ๋อ อย่างน้อยก็ยังดีไม่ first blood นะ มาเอาใหม่ครับ เริ่มใหม่ ไดเรกนี่เป็น mage นะทุกคน ถามว่าแรงไหมก็ ไม่แน่ใจแต่ผมว่าโหมดเนี้ยมันกวนฝั่งตรงข้ามได้ดีไง เพราะว่ามันปล่อยไอ้ลูกกลมๆเห็นไหมแล้วมันอยู่ได้นานด้วยนะ skill แรกก็คือปล่อยไอ้กลมๆเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าศัตรูโดนก็ค่อยๆตอด พลังชีวิตของศัตรูไปนะ ส่วน skill ที่2ก็เป็นการวางจุดนะครับ mark จุดให้ มีพลังตกลงไปตรงนั้นนะ ส่วนท่า3นะครับ สามารถกัน ท่าโจมตีของศัตรูได้นะ กัน skill ที่แบบพุ่งใส่ พวกปล่อยพลังอะนะ ตั้งโล่ไว้แล้วก็ชาร์จครับ แล้วก็ปล่อยพลังไอเนี้ยดราก้อนบอลนะ <laughs> ยิงเลเซอร์ครับ ยิงไกลๆอะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ <laughs> ต้องลองเล่นดูนะทุกคนเดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวลองดูนะครับว่าไอ้พลังดราก้อนบอลของผมมันคือพลังยังไง ฝั่งผมนะครับ มีวิป มีอัลเลนนะครับ มีไอรีแล้วก็มีกาลีนะครับ ตายอีกแล้วอ่ะ <laughs> แต่ก็อย่างน้อยยังคิวได้นะครับ ตาไหนคิวไม่ได้นี่คือเครียดละ <laughs> เนี่ยผมเห็นไหม พลังเขาเรียกว่าอะไรนะ ยิงเลเซอร์ไปไกลมากเลยเกือบสุด map เลยมั้งถ้าโจมตีของ ไดเรกนะครับ ถ้า ulti แต่ถ้าผมเล่นตัวนี้ผมจะออกคาถาฟ้านะคาถา slow ครับ เพราะว่าไอเห็นไหมเขาเรียกว่าอะไรอะ คือ skill ของมันเนี่ยมันจะปล่อยลูกกลมๆไปใช่ไหมครับ แล้วมันอยู่ได้นานมากๆเลยอะถ้า ฝั่งตรงข้ามโดนก็คือจะ slow ยาวๆไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับฝั่งผมทำแต้มนะครับนำไป 25% นะ ส่วนฝั่งตรงข้ามยังอยู่ที่ 10% นะครับ ก็ยังถือว่านำไม่มากนะ แต่ก็ยังนำอยู่ ฝั่งตรงข้ามมีอาเลนเหมือนกันเลยนะ มียีนานะครับ มีอิฟเน็ต และมีอะไรอีก ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ ทำแต้มนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะ ยิงไปเลยเนี่ย โหยิงไกลมากเลยอ้าว โดนดึงเฉยเลย ยีนานะครับ แต่ผมชอบยีนา skin นี้นะ สีแดงเนี่ย แล้วเขามีเขาด้วยไง ในฟิวบอลนี่ก็คือตามจังเลยเนี่ยอึ๊บ ดีนะไอ้ที่ ไดเรกนะครับมันจะมี skill อักเรียกอะไรมี passive หรอ ที่แบบว่า ตอนที่ตัวเองใกล้จะตายนะครับเมื่อชีวิตเหลือน้อยอ่ะมันจะ มีความอมตะนิดนึงอ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะ แล้วตอนนี้นะครับผมคิวไปได้3ตัวนะตายไป4ตัวแล้วก็ ซับไป10ตัวนะครับ ซับเยอะขนาดนี้ออกของซับดีไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
โอเคฝั่งผมจะ50แล้วนะครับ 50% เป็นเกมที่รู้สึกว่ามันมารุมมาตุ้มดีจังเลย คือโหมดนี้มันไม่มีคีปไงแล้วก็ คือมันใช้ skill ของแต่ละตัวสู้กันเลยอ่ะมันก็เลย มันเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ <laughs> ยังไงต่อ เนี่ยผมชอบ ฮีโร่ที่มันมี skill ที่มันสามารถกวนฝั่งตรงข้ามได้ประมาณนี้นะเพราะว่า มันจะทำให้ศัตรูไม่สามารถอยู่ในกรอบได้ไงแล้วก็จะทำให้ฝั่งเราแต้มขึ้นไวนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าฝั่งเราก็ ค่อนข้างอยู่ในกรอบกันโอเคอยู่นะ มีหลายตาที่เราเล่นแล้วรู้สึกว่าเพื่อนไม่ค่อยชอบอยู่ในกรอบนะครับ ยิ่งถ้าตาไหนสุ่มเจอ เอลสุนะครับ คือส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยอยู่ในกรอบกันนะเพราะว่ามันโดนดึงง่ายไง แล้วเอลสุกว่าจะใช้ skill ยิงท่าที่2ได้ก็คือต้องเล็งก่อนนะมันก็จะทำให้ เรา เสียแต้มในจังหวะนั้นนะครับ ตอนนี้ฝั่งผม 77% แล้วทุกคนโดนดึงเฉยแล้วป่ะเฮ้ยตายแน่กู เอ้า <laughs> รอเฉย วิปเน็ตไล่มาแล้วครับวิปขอบใจมาก ขอบใจวิปมาก ถือว่ายังโอเคอยู่นะรอดมาหน่อย <laughs> นึกว่าจะตายตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเกือบแล้ว ต่อ ก็ไม่รอดอยู่ดีไหม คือโหมดนี้มันไม่ตายเลยไม่ได้นะ ถ้าไม่ตายเลยคืออัพของไม่ได้มัน ต้องนับถือคนที่แบบไม่ตายเลยสำหรับโหมดนี้นะ เพราะว่า มันไม่ได้อัพของไงไม่ได้อัพ พอไม่อัพของมันก็โจมตีไม่ค่อยแรงใช่ไหมล่ะ มานาก็ไม่มียกเว้นไอตัวที่มันไม่ต้องใช้มานานะ 98 แล้วครับ อีกนิดเดียวเอง เพื่อนๆเข้ากรอบหน่อย อิฟเน็ตข้ามมาเลยวะ อย่าเพิ่งขอเรายิงก่อน อ้าวยังไม่จะยิงเลยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะยิงแต่ไม่ได้ยิงใช่ไหม ตายก่อน โดนสตัน โอเคชนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะได้ MVP สำหรับเกมนี้นะ ไอรีครับ ไอรี skin สวยด้วยนะ ไอรีบอกกูจะกินชาซะหน่อย ใครยิงธนูมา ไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องกินมันละชา โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตาต่อไปเนาะ ตาที่2นี้ผมสุ่มได้ capheny นะครับ เป็น carry นะ เมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้บ่อยเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าพอไปเล่นโหมด Abyssal ตัวนี้มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะมันจะพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างเดียวเลย แต่ถ้าโหมดเนี้ยพอเล่นได้หน่อยนะ ก็ฝั่งผมนะครับ มีเซฟิต มีคาเฟนี่ มีเตียวเซียนนะครับ มีสเนเทรียนะ แล้วก็มีวีล่านะครับ ผมชอบ skin ของเซฟิตมากเลยอะมันเป็นตัวละครที่อยู่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม เป็นการ์ตูนที่ผมยังไม่ได้ดูเลยนะ <laughs> แต่รู้สึกว่าการออกแบบมันเท่ดีอะหัวหมูป่านะครับ ชื่ออะไรนะ อิโนสุเกะเหรอ อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คือช่วงหลังๆมานี่คือโคกับการ์ตูนนี่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวละครที่ชอบหลายตัวเข้ามานะ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีโคตัวไหนมาอีกนะครับ ครับแม้หมีหนีทันด้วยนะ ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีหมีเนี่ยนะหนึ่งตัวละ <laughs> แล้วก็มีกิลเดอร์นะครับ มีไวโอเลตนะ มีตัวอะไรอีก มีไอแขนใหญ่นี่คือชื่ออะไรนะ มีมาแกงก้านะครับ ไอแขนใหญ่ลืมชื่อแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาอีกแล้วต้องไปจำชื่ออีกแล้ว skill ของคาเฟนี่นี่มันต้อง ท่าหนึ่งนี่มันใช้ได้สองอย่างนะครับ คือเปลี่ยนเป็นยิงธรรมดาก็ได้ หรือเปลี่ยนเป็นยิงปืนเลเซอร์ก็ได้นะ ความแรงก็ต่างกันนะครับ ถ้าปืนกลก็จะยิงรัวๆแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นปืนเลเซอร์ก็ต้องชาร์จนิดนึงนะครับ รอเกจสีแดงขึ้นนะ ตอนนี้ผม kill ไว้ได้5ตัวนะครับ ตายไป3ตัวนะ ซับไป9ตัวครับ PYO น้องหมี ขอยิงหน่อย นี่
An enemy has been defeated.
มันชื่ออะไรนะตัวนี้ มันติดอยู่ที่ปากอะทุกคน แต่มัน จำชื่อไม่ได้นะครับ
An enemy has been defeated.
ที่มันมี skin นักโทษด้วยนะตัวนี้นะ
An ally has been defeated.
เพื่อนเราไปไหนหมดอะตายเหรอ ฮัลโหลเพื่อน
In a lifetime. An enemy has been defeated.
ตอนนี้นะครับฝั่งผม นำไป 40% แล้วนะ ฝั่งตรงข้ามอยู่ที่ 19% ครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยตอนนี้ แล้วเราก็คิวไปได้10ตัวแล้วนะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ แต่ต้องได้มากกว่านี้ครับ เพราะนี่ยังเพิ่งครึ่งเกมเองนะ ถ้านับจากแต้มของเรานะครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ไอไวโอ เอ้า ตัวหนึ่ง เฮ้ย ดึงไปดึงมา เอ้า สุดท้ายโดนดึง โดน ตายเพราะหมีดึงอะ ออกอะไรดี มา เออ นี่หมีมันโกรธเราหรือเปล่า มันเล็งกับเรานะตอนเนี้ย นี่ไง เจออันติเราไปหน่อย ชึบ ตอนนี้ 65% แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไป 69 แล้วนะ หลังจากที่เราตายนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมาบุกฝั่งเราแล้วนะ กลัวที่ไหนเล่ามาเลย <laughs> เจอปืนกลเราไปหน่อย ไวโอมา อี 15 ตัวแล้วทุกคน เยอะไหม เอ้ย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  อ้าว ไม่ตายจ้า อ้าว <laughs> โดนกิลเดอร์ โดนกิลเดอร์ใช้ skill 2ไป เรียบร้อยเลย หมีทำอะไรอะหมี หมีข้ามฝั่งมาเลยอะ ฮัลโหล มาอีกแล้วไอ้นี่ โดดขึ้นฟ้ามาเลยละ เฮ้ย ไม่ตายจ้า 56% แล้วครับ ชนะแน่ ชนะแน่แบบนี้นะ นี่เจอเลเซอร์เราไปหน่อย เป็นไงล่ะ ชนะเลยจ้า victory นะครับ ก็วันนี้เล่น2ตานะ เดี๋ยวผมจะไปเล่น rank ต่อ <laughs> จะไปเอา skin ของ เอเซนกาครับ ของตกแต่งอะนะ เป็นร่างสีเขียวมั้ง โอเคนะครับ เซฟิตได้ไปนะ MVP สำหรับเกมนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะ สวัสดีครับ